ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะพามาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อปูนสุกนะครับ มีส่วนผสมของน้ำอ้อยเคี่ยวเป็นหลักนะครับ องค์นี้ครูบาอาจารย์ผมเคยบอกว่าพระองค์นี้ไม่มีน้ำมันตังอิ้วผสมนะครับ จะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยว ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระยุคต้นนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะ มี รอยขูดนะครับ ซึ่งเกิดจากน่าจะสันนิษฐานว่าเกิดจากไม้ไผ่กดนะครับ กดพิมพ์นะครับ ใช้ไม้ไผ่กดพิมพ์นะครับ ไม้ไผ่ผ่าซีกนะครับ ส่วนด้านข้าง นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นการตัดขอบนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับว่าพิมพ์ ขออภัยครับ พิมพ์นี่จะตื้นนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็กล่าวไว้นะครับว่า เป็นแม่พิมพ์หินนะครับ แม่พิมพ์หินจะมีความตื้นนะครับ นี่ครับ จะมีความตื้น นี่ครับ ลักษณะพระที่เป็น พระเนื้อ ผสมน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ เป็นตัวประสาน ให้พระแข็งแกร่งนะครับ ลักษณะพระจะมีการคายคราบน้ำอ้อยออกมานะครับ คล้ายๆกับตังอิ่วนะครับ แต่ว่าน้ำอ้อยเคี่ยว จะออก สี ค้ำๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มวลสารของพระองค์นี้นะครับเรามาดูกันเลย นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นความสวยงามขององค์พระนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้คือพระแท้ อย่างแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ น้ำอ้อย สีดำๆนะครับ ผุดขึ้นมานะครับ ตรงบริเวณ พระเศียรขององค์พระนะครับ โคนพระเศียรนะครับ เนื้อที่เปิดนะครับ เราก็จะเห็นมวลสารอยู่ทั่วองค์พระนะครับ แล้วก็ คราบน้ำอ้อยนี้นะครับ ก็จะมีการ ผุดขึ้นนะครับ ผุดขึ้นแล้วก็แตกออกนะครับ นี่ครับ เป็นคราบเป็นเกาะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จุดที่ เป็นรูนะครับ เกิดขึ้นจากมวลสารนะครับ ที่ยุบตัวลงไปนะครับ องค์นี้จะมีเยอะนะครับ เมื่อเราส่องกล้องขยาย นะครับ ส่องกล้องขยายดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเห็นเม็ด มวลสารนะครับ อยู่ปะปลายนะครับ ตรงบริเวณ เนื้อที่เปิดนะครับ ตรงบริเวณเนื้อเปิดก็จะเห็นพวกเม็ดมวลสารอยู่ ปะปลายนะครับ ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นเม็ดมวลสารอยู่ปะปลายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มวลสารอยู่ทั่วองค์นะครับ เนื้อองค์นี้ มีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับก็เคยบอกผมมานะครับคอมเมนต์ว่ามาเขาเรียกว่า เนื้อ ลายสังคโลกนะครับหรือว่า ขาวงาช้างนะครับองค์นี้ นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ คือ ถ้าผิวผ้าเปิดออกนะครับถ้าเกิดการล้าง ผ้าก็จะมีความขาวใสนะครับเนื้อนี่จะเหมือน ลายงานะครับ แต่ผมเก็บไว้สภาพผ้านี้ ยังเดิมๆอยู่นะครับก็คือ น่าจะเคยผ่าน การบูชาการอาราธนาติดตัวแล้วนะครับแต่ว่า พระนี้ยังไม่สึกมากนะครับ สังเกตได้ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ มุมนี้ครับนี่ ตรงมุมนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเม็ดมวลสารนะครับอยู่ ทั่วองค์พระนะครับแล้วก็จะมี รอยไม้กดพระนะครับกดพิมพ์พระนะครับเป็นรอย นะครับสันนิษฐานว่าใช้ไม้ไผ่นะครับที่ผ่าซีกแล้วก็เป็นแผ่นนะครับแล้วก็กดลง บนพิมพ์พระนะครับ นี่ครับ จะเห็นมวลสารอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงบริเวณผิวผ้าที่เปิดออกมานี่เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อสวยมวลสารครบนะครับ แล้วก็จุดที่ พุนนะครับก็จะเกิดจากมวลสารที่ยุบตัวลงนะครับ นี่นะครับ เม็ดมวลสารนี่อยู่ทั่วองค์นะครับ เม็ดแร่อัญมณีนะครับขาวๆขุ่นๆนี่ครับส่วนตัวผมจะเรียกเม็ดแร่อัญมณีนะครับ จะเห็นแทบจะทุกองค์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเยอะมากครับ พระเกศนะครับจะคมเหมือนกริชนะครับ ที่ จุดที่ พวกทำเก๊นะครับ ยังไม่ทราบแต่ก่อนนะครับก็คือพระเกศจะคมเหมือนกริชนะครับ นี่นะครับ จะหลุดซุ้มเรือนแก้วนะครับพระเกศผ้า จะขดออกมาอย่างนี้ครับ คมมา ขดมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ ตามที่ครูบาอาจารย์ ท่านก็เคยกล่าวไว้นะครับว่า เขาเรียกว่าพระเกศกิจนะครับ องค์นี้สวยงามนะครับ นี่ครับลำพระองค์ ดู ล่ำบึกเลยนะครับ นี่ครับ บริเวณตามซอกก็จะเห็นพวก น้ำอ้อยคลายตัวปกคลุมองค์พระนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อสวยนะครับ ขาวงาช้างนะครับลายสังคโลกนะครับแตกลายงาลายสังคโลกนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นการตัดนะครับ เป็นการตัดขอบนะครับ นี่นะครับก็ขอจบไปไว้เพียงคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับกับสวัสดีครับ